บีสเดี๋ยว มางี้เลยเหรอครับผม คือขึ้นอัปเดตมาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีแอดมินบิวเหรอ เอ้า เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว <laughs> ทุกคน อ๋อ มาแล้วตกใจหมดเลยนะครับผมคือปล่อยมาอัปเดตก่อนแล้วเดี๋ยวแอดมินบิวตามมาทีหลังนะครับ คิดว่าแต่ไม่มีนะครับ <laughs> เอายังอยู่อีกแหละครับผมทอปิกสปาริโนเรานะครับ เพิ่มเติมคือมินนี่ครับผม 5 ต้นนะครับ จัดไปตึงๆ แต่ไม่ฟรีนะครับ ใครโชคดีก็จะได้ต้นอะไรเอ่ยต่อจากอันนี้เป็นมะกรูดนะครับผมครั้งก่อนเป็นมะนาว รอบนี้มามะกรูดแล้วนะครับผมไม่ใช่เป็นอะโวคาโดนะครับผมติดนีออนด้วยเพื่อนๆหูยเจ๋งอะยังอยู่ Mutation Machine หูยเขาแยกโซนเลยนะ ก็จะมี Plant Extractor นะครับผม Mutation Machine แล้วก็ Fuel Machine นะครับผมให้มาอยู่โซนบริเวณตรงนี้ เออ ดีครับผม อันนี้คืออะไร เขาต้องการ eggplant มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีก็จะต้องไป craft ก่อนนะครับผม อันนี้อย่าบอกนะว่าโอ้โหจริงด้วยเป็นต้นไม้ <laughs> เอ้ยน่ารักกันทุกคน อันนี้น่ารักมากนะครับผมแล้วก็มีเจ้าเชฟหนูแฮมสเตอร์อันนี้น่าจะเป็น brainrot นะครับแล้วก็มีน้ำยา Size Potion เพิ่มโอกาสปลูกพืชได้ต้นใหญ่เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่เลย เพราะว่าความสามารถมันคนละอย่างกับ Witch Potion นะครับของ Witch Potion เนี่ยจะเป็นปลูกแล้วเพิ่มโอกาสให้พืชติดการกลายพันธุ์ แต่อันนี้เพิ่มโอกาสให้ได้ต้นใหญ่เฮ้ยเจ๋งอ่ะผมมี eggplant อยู่นะ แต่ยังไม่ได้ปลูกเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องไปปลูกกันก่อนนะครับผมไม่เป็นไร ผมเตรียมพืชที่จะปลูกเอาไว้ตอนแอดมินบิวด้วยนะครับ จริงๆก็ปลูกตอนนี้ได้เลยครับผมแต่ผมแนะนำให้ปลูกตอนเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี random นะครับผมนี่ไง มีเวลาตรงนี้ด้วยขอโทษเพื่อนๆเขาเปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็น eggplant ใช่ไหมทีนี้เปลี่ยนเป็น sunflower sunflower ผมมีติดโก 1.3 ผมจะให้เขาก็แล้วกันนะครับผมเอาไหมเจ้าแฮมสเตอร์ได้ด้วยนะครับผมติดการกลายพันธุ์ก็สามารถนำมาให้ได้อ๋อเราจะต้องเก็บ mission ให้ complete 100%ก่อนนะครับ จึงจะได้เจ้านี่กับเจ้านี่แล้วก็น้ำยานี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ทุกคนมันเก็บไม่ยากนะครับผมถ้าเป็นพืชระดับสูงๆแบบนี้ ก็ไม่ต้อง ผมแนะนำเทคนิคอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้เราปลูกรอไว้ได้เลยนะครับผมอย่างเช่น sunflower นะครับ cactus หรือ eggplant หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันหาได้ง่ายๆเนี่ยมันง่ายสำหรับเราเราปลูกเตรียมไว้ได้เลยนะครับผมปลูกเยอะๆไปเลยนะครับ พอถึงเวลาในส่วนของ quest มาเขาต้องการต้นที่เรามีเราก็ค่อยเอามาให้เขานะครับผมแบบนี้โอเค ทีนี้เรากลับไปดูที่บ้านเรานิดนึงนะครับ มีต้นอะไรดีๆมาขายบ้างครับผม ต้นยังไม่มานะครับ แต่ว่าแอดมินเนี่ยมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอผู้พัฒนา summon มาให้นะเพื่อนๆในระหว่างนี้เราก็ดองของกันไปก่อนนะครับโอ้ว้าวเมื่อกี้ได้ตัวนี้มาเหรอ ลืมดูเลยนะครับผมเป็น tier 3ติด Galactic นะครับเพื่อนๆถ้ามีติดการกลายพันธุ์เงินเยอะๆแบบนี้อีกก็เอาไปรวมได้นะครับผมอันนี้ติดแมกมาครับแมกมาก็เก็บไว้ก็แล้วกันเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยเพื่อนๆมันน่ารักดีลืมไปอีกหนึ่งอย่างครับ potion ใครมีผมใช้ speed ไปนะครับผม boost 30 นาทีนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มโชคนะครับ เพิ่มโชคไปอีก30ยังไม่หมดกันเหนียวไว้ก่อนนะครับ damage แล้วก็ Wish Potion เพื่อนๆอย่าลืมเตือนผมด้วยนะครับตอนที่ผู้พัฒนาใกล้ไป10นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเราใช้ Wish Potion แล้วก็ปลูกพืชไปให้หมดเลยนะครับผมเนี่ยด้านล่างที่ผมเตรียมไว้เนี่ยประมาณ50ต้นนะครับผมเจ้า W ไม่ต้องมาแล้วมั้ง W ไม่ติดการกลายพันธุ์น่ะ มาได้ก็เท่านั้นนะครับผมเงินมันน้อยอ่ะผมไม่เก็บแล้ว 33,000 กับ 42,000 ทุกคนไว้เดี๋ยวติดการกลายพันธุ์ดีๆเราค่อยเก็บกันแล้วกันนะครับเจ้าพวกนี้ผมขายทิ้งเลยนะ เมื่อกี้เรากดติดหัวใจไว้แล้วใช่ไหมตัวที่ให้เงินเยอะโอเคกดติดหัวใจไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผู้พัฒนาบอกเลยว่า Size Potion มัน OP มากนะครับผมอยากลองอ่ะแต่ผมขี้เกียจทำ quest โอ้โหต้องการมะนาวเลยนะ <laughs> จริงๆมะนาวมีหลายต้นนะแต่ไม่คุ้มนะครับเฮ้ยหรือว่าเราจะลองดูทุกคน ลองดูไหมเอ้ย ให้จริงปะเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันอ่ะเรามาลองกันดูนะผมมี 1.1 นะครับผมได้อยู่ 1.1 ไม่ติด buff เอาไปเลยพวกป้าบเขาให้ 4% ทุกคนไม่ต้องให้นะครับเก็บมะนาวของคุณเอาไว้ไป fight กับ Brainrot ดีกว่าครับ <laughs> เมื่อกี้ได้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยติด Frozen ด้วย Formula One แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตสีเห็นไหมสีมันสูงกว่าระดับ secret นะครับเฮ้ยไม่เหมือนกันเหรอของเพื่อนเขาเป็นเจ้ามือนะครับผมเอาให้ผมเฉยเลยขอบคุณครับขอบคุณครับผมได้ Formula One เพื่อนเขาให้มือมาถ้ามีอีกตัวแล้วติดการกลายพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่ Frozen เนี่ยเอาไปรวมได้นะครับของเพื่อนอ๋อเป็นมือแล้วก็มีนาฬิกาข้อมือใส่แว่นด้วยมันเป็นมีมอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ามีมอะไรนะครับขอดู index หน่อยทุกคนเผื่อจะมี Brainrot ระดับที่สูงกว่า secret มานะครับผมอ่ะจริงด้วยระดับสูงกว่า secret นะครับผมระดับ Forbidden ครับเราขาดทีวีนะครับทุกคนเมื่อกี้เราได้มือจากเพื่อนแล้วก็ได้ในส่วนของ Formula มานะครับผมก็ขาดทีวีอันนี้ไม่รู้ว่าทีวีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเป็นเหลี่ยมๆคิดว่าน่าจะใช่เฮ้ยทุกคนผมว่าผมปลูกเลยดีกว่าลืมไปนะครับผมว่าเราปลูก50ต้นเนี่ยคือเวลามันน่าจะไม่พอนะครับเรามีถังรดน้ำเท่าไหร่ ผมมีถังรดน้ำตอนนี้นะ อยู่ที่458ไม่พอครับสำหรับ50ต้นนะเวลามันจะหมดก่อนแอดมินจะไปก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บแถวหน้าออกให้หมดเก็บได้เลยไหมอ่ะไม่ใช่เก็บปุ๊บ67ตัวใหญ่เท่าบ้านออกมานะเอานี่ไงหน้าจอทีวีอ๋อแต่ไม่ใช่คนละตัวนี้มันเป็นระดับ secret ไม่ใช่ Forbidden แต่เราต้องยอมแลกครับว่าจะปลูกพืชหรือจะเก็บในส่วนของ Brainrot นะครับผมแบบที่ผมบอกเพื่อนๆเลยครับในคลิปเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตนะ คือเราต้องเผื่อไว้ด้านหลังนะครับผมว่าพืชผมน่าจะไหวอยู่ถ้าเป็นแบบพวก67เมื่อสักครู่เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่พวกตัว damage เยอะๆนะครับผมเก็บมา เก็บมาก่อนนะเก็บมาก่อนโอเคแค่นี้ก็พอแล้วมั้งปลูกทีละนิดจิตแจ่มใสแต่ก่อนจะปลูกนั้น Wish Potion อย่าลืมนะครับผมกด boost ไปนะครับทีนี้เราก็หว่านเมล็ดไปได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นต้นอีเวนต์นะครับเพื่อนๆปลูกกระจายกระจายกันหน่อยก็แล้วกัน โอเค max ยัง โอเคในระหว่างที่รอพืชโตเราก็มารวม Mega Dino กันก่อนนะครับผมได้ Galactic มาแล้วก็ Rainbow อย่างน้อยๆก็น่าจะ 300,000 มั้งตัวนี้รวมเสร็จแล้วก็น่าจะได้ใช้อยู่นะครับผมบอสมาครับแล้วก็เมื่อกี้มีตัวอะไรออกมาเจ้านกคูกผู้พัฒนา summon นกคูกออกมา 15,000 ขายทิ้งเลยไม่ต้องเก็บแล้วนะครับผม <laughs> หลังๆชักเยอะไม่อยากเก็บแล้วนะครับผมได้อีกตัวมาแล้วเป็น Upside Down เพื่อนให้มาก่อนหน้านี้เป็น Frozen เราเอาไปรวมได้ครับผม Upside Down กับ Frozen มันมาอีกตัวแล้วทุกคนผมไม่ได้ใส่การ์ดนะคือไม่ได้ใส่การ์ดเพิ่มโชคแต่ว่ามันออกมาดีมากไม่รู้ผู้พัฒนาเขา summon ออกมาหรือว่ามันออกมาเองนะครับผมอันนี้ Frozen ก็คือ 160,000นะครับเพื่อนให้มาก่อนหน้านี้เป็นเท่าไหร่นะ 101,000 งั้นผมใช้ตัว 160,000 กับตัว 230,000 พืชเราก็จะโตแล้วนะครับ โอ้ โอ้ได้ต้นใหญ่มาต้นหนึ่งเย่ติดไฟด้วย สุดยอดไปเลยส่วนที่เหลือก็เอาไปแจกเพื่อนๆนะครับผมที่มันไม่ติด buff เนี่ยเอ้าอันนี้ก็ติดอันนี้ติด Frozen ต้นเล็กก็ดีอยู่นะครับผมเอามารวมกันได้ครับทุกคนผมเก็บพวกนี้ก่อนเดี๋ยวเราปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งเอาหมวกออกได้ไหมครับผมผู้พัฒนามองไม่เห็นทางเลยครับ <laughs> ผู้พัฒนาบอกว่าจะเพิ่มในส่วนของพื้นที่กระเป๋ามาให้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะอัปเดตเข้ามาในครั้งนี้ไหมนะคือตอนนี้กระเป๋าของเรามันปัญหาคือมันเต็มง่ายนะครับผมถ้าไม่อยากให้เต็มง่ายเพื่อนๆก็มาจัดตรงนี้ได้แต่ทีนี้มันยังไม่พออยู่นะ Extra Space บวก150เนี่ยก็ยังไม่พอนะครับผมเห็นเขาบอกว่าจะเพิ่มเข้ามาอีกครับอันนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งต้องเก็บไหมนะครับผมผู้พัฒนา summon มาเมื่อสักครู่นี้ครับ67ผมเก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อได้ใช้ในอนาคต Wish Potion ไปอีกขวดหนึ่งครับผมกดใช้แล้วใช่ไหมทีนี้เราปลูกเพิ่มครับผมไปเฮ้ยนี่ไงมันมาแล้วมันไม่ใช่จอทีวีแต่เป็นเจ้าลำโพง ผมได้มาแล้วเป็นดีเจครับให้เงินเท่าไหร่เอ่ยให้เงิน360,000ครับเป็น rainbow ถ้ามีอีกตัวคือผสมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวรอผู้พัฒนาเขา summon ออกมา 360,000 น่าจะได้เข้าทีมอยู่มั้งลองดูนะอ่ะได้เข้าทีมครับเฮ้ยมันเอามาทันไหมเนี่ยเร็ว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 อ่ะไปแล้วครับไม่ทันนะครับผม คือเพื่อนบอกอยู่แต่ผมเพิ่งเห็น <laughs> กำลังงงกับปุ่มตั้งค่าอยู่ทุกคน auto sell เขาปรับใหม่นะครับเพิ่มในส่วนของบอสกับ Ignoring Daily นะครับถ้าเราแบบไม่อยากจะเก็บอะไรเลยเนี่ยเพื่อนๆก็อย่างนี้ไปเลยครับ ไม่เอาบอสไม่เอา secret แต่ถ้าเอา secret เอาบอสนะครับผมหรือว่าจะเก็บทุกตัวไว้นะครับผมก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะเลือกเก็บอะไร แล้วก็เลือกไม่เก็บอะไรนะครับ Mutation ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคือมีบอสกับ Ignoring Daily อัปเดตเข้ามาครับ อีก 10 วิมาลุ้นกันทุกคนดูสิมันจะใหญ่เหมือนเมื่อสักครู่นี้ไหมเมื่อสักครู่ผมโชคดีมากอะได้ใหญ่แล้วก็ติดไฟนะครับผมขอแบบเบิ่ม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 แบบเมื่อกี้โอ้ยติดทองมา เออเอา เออ เอ Wish Potion เรา <laughs> Wish Potion รอบนี้ไม่ค่อยออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปลูกแบบไม่ใช้ Wish Potion บ้างนะเพื่อนๆ ดูซิว่ามันจะได้ใหญ่ไหม แต่เดี๋ยวรอผู้พัฒนามาก่อน Sunflower มีอยู่ Sunflower เหลืออยู่ไหมโอ้โห 8.3 ครับ เอาไง ผมเสียโกก็แล้วกันนะ เสียโก 4.2 ไปครับ ค่อยปลูกหาใหม่ รวมเสร็จแล้วครับผม เฮ้ยดีเจกาลกิกมา โอเค โอเค รวมได้ครับทุกคน ดูอุ้ย 70,000เอง เสียดายอ่ะ 70,000 แล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้ rainbow ผมเก็บ rainbow ไว้ส่วนตัว 70,000 นี่คือไม่เอาก็แล้วกันนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมรวมเสร็จแล้วนะครับผมเจ้าเมกาโลไดโนนี่เลย 300,000ครับผมกดเข้าทีมไป ลองทายกันสิ นี่คือตัวอะไรครับผมตัวใหม่ <laughs> มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ มันคือ L ครับผมผู้พัฒนาเพิ่ง summon มาเมื่อสักครู่นี้เลย มี L แล้วมี W แล้วต้องเก็บไหมเนี่ย คือมันให้เงินน้อยอะผมไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไมนะครับผมขายทิ้งเลยก็แล้วกันนะครับ คงไม่ได้ใช้อะไรหรอก ผู้พัฒนาบอกว่าอย่าเครียดไปเลยครับ ยังไงเดี๋ยวเขาจะ summon ให้ซื้ออีกทีหนึ่งในส่วนของร้านค้าตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ทันนะ พลาดไปหลายต้น ลองปลูกแบบไม่ใช่ Wish Potion ดูบ้างนะครับ ดูสิมันจะติดการกลายพันธุ์รวมไปถึงได้ยักษ์ใหญ่เบิ้มเหมือนกับการที่ใช้ Wish Potion ครั้งแรกไหมเพราะว่าครั้งที่ 2 ที่เราปลูกเมื่อสักครู่เนี่ยใช้ Wish Potion ก็ติดทองมาต้นเดียวครับ ที่เหลือก็เป็นต้นเล็กหมดเลยด้วย แตงโมอีกแล้ว ผมมีเยอะแตงโมจัดไปอีกหนึ่งครับผม น้ำยาเราหมดแล้วว่าเราต้อง boost ใหม่ครับผม เราใช้ในส่วนของ damage lucky เอา lucky มาก่อน Riot Potion ผมไม่ได้ใช้นะรอบนี้ เพราะคิดว่าไม่น่าจะจำเป็น ผู้พัฒนาเขามาแบบชิวๆ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ Size Potion เฮ้ย ได้มาตอนไหนวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาตอน <laughs> ผู้พัฒนาให้ฟรีเหรอ ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยทุกคน อะไรออกมาครับ รถติดไฟครับผม รถติดไฟเป็น upside down รวมได้ไหมรวมได้ไหม upside down 70,000 แล้วตอนแรกเรามี frozen 150,000โอเค เอามารวมก็ได้นะครับ ลองรวมดูทุกคนนี่เลย รถติดไฟที่เป็น upside down กับรถติดไฟติด frozen นะครับผมเฮ้ยเท่อะดูดิ ผมชอบนะ แต่รวมแล้วอย่าหวังว่าจะได้เงินเยอะนะครับผมได้เงินน้อยเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือเงินมันยังไม่ถึงแสนโตกันหมดแล้ว เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ คือฝนเพิ่งตกเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมอ๋อผมเข้าใจว่าสภาพอากาศที่มาตอนหลังตอนที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสติดได้เหมือนกันนะครับผมจริงๆแล้วมันน่าจะอยู่ที่ดวงมากกว่าเนาะทุกคนแต่เอาเป็นว่ามันติดมา3ต้นแล้วก็ทองต้นหนึ่งมีไซส์กลางต้นหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ไททานิกนะครับผมเป็นฮิวแต่ผมไม่ได้ใช้ Wish Potion เลยครับเมื่อสักครู่แบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมแล้วก่อนหน้านี้ที่ใช้นี่ คืออะไรครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะปลูกทุกอย่างแล้วนะเพราะว่ามันเหลือประมาณ20นาทีสุดท้ายเดี๋ยวผู้พัฒนาเขาจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราโหมกระหน่ำใส่ทุกอย่างที่มีให้หมดเลยนะครับผมประมาณก็คือ max 35ต้นใช่ไหมก็ปลูกแบบให้ max ไปหมดเลยครับเก็บพวกนี้ออกให้หมดลุ้น admin chest กันครับเปิดได้เลยเอ่ยโอเคเกลือครับผมเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะบอทเทลลินี่มันคือ brainrot อ๋อโอเคโอเค it's time คืออะไร จะ summon อะไรออกมาหรือเปล่า หรือจะ restock นะครับ15นาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคงั้นผมเก็บเลยดีกว่าเก็บเจ้าพวกนี้ขึ้นให้หมดนะครับผมเตรียมพร้อมสำหรับการปลูกครั้งใหญ่อ๋อผู้พัฒนาไม่ได้ summon ตัวโหดครับเขาแค่ restock นะครับผม restock ครั้งใหญ่แบบที่เขาบอกเราก่อนหน้านี้ ไหนไหนมาเห็ดมา มะม่วงมามะนาวไหม มะนาวได้ต้นเดียวอยู่เลยโอเคมาอีกต้นแล้วนะครับผมจริงๆเขาให้มา3ต้นผมพลาดไปต้นหนึ่งก็เลยได้2นะครับ star fruit ต้นสุดท้ายมาเร็วมาเร็วต้นสุดท้ายโอเคผมเก็บเลย ไม่รอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผู้พัฒนาไปแล้วนะครับผมพร้อมนะทุกคนครับผม Wish Potion แล้วก็ตามด้วย Size Potion นะครับผมป้าบเขาให้ครับอ่ะ2ขวดเลยนะครับผม10นาทีแล้วก็อีกขวดหนึ่งครับ Size Potion ไปปุ๊บกี่นาที5นาทีอาทีนี้ผมปลูกเลย star fruit ไป2ต้นครับตามด้วยแครอทนะครับผมแครอทกี่ต้นครับแล้วก็ตามด้วยเห็ดครับ เห็ดไปแล้วก็ตามด้วยราชามะนาวครับผม mango มาครับ ต้นอีเวนต์นะครับผม แล้วก็อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกเดี๋ยวผู้พัฒนาอย่าเพิ่งไปนะอยู่ก่อนอยู่ก่อนเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะนาวอยู่นี่ได้ไงเดี๋ยวหมดยังต้นที่เหลือก็คือเป็นปกติแล้วใช่ไหมงั้นผมปลูกต้นอีเวนต์เลยนะ กดอีเวนต์เลยนะครับผมเฮ้ยนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันไหนดี24กับ12เอา12ก็แล้วกันนะครับผมโอเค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 35ยัง35ยังองุ่นมา5ต้นด้วยเผื่อมันได้ยักษ์ใหญ่โคโค่แทงรถถัง เอ้ายังไม่โอเค35แล้วนะครับผมคิดว่าแต่ปลูกได้มากกว่า35โอเคทุกคน ดูซิร้านค้ามีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับผมทีนี้เราสู้ไม่ได้แล้วนะ เพราะเราปลูกไปหมดแล้วนะครับการแต่งตัวผมเท่าไหร่เต็ม10 IQ พี่เท่าไหร่ ผม FC ซีซ่าโอ้โหเอาไปเต็ม10เลยอย่างเงี้ย10เต็ม10เลยไม่หักเสื้อสวยตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมเอายังไม่ไปอีกเหรอ I will spawn some admin abuse โอเคมาเร็วเดี๋ยวผู้พัฒนา summon มาปุ๊บผมลดน้ำเลยนะเฮ้ยโตแล้วโตแล้วโตแล้วอุ้ยโตเร็วมากโตเร็วมากเอ้าถ้าโตแบบนี้งัดขึ้นมาครับงัดขึ้นมาแล้วก็ปลูกต่อนะครับผมได้นีออนครับได้ ruby ครับผมอันนี้ไม่ติดอะไรเลยแล้วก็อันนี้ติดทองครับอันนี้นีออนเฮ้ยอุ้ยติด buff ดีมากครับแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะครับผมใหญ่สมน้ำยาเลยนะครับน้ำยา with potion combo กับ Size Potion ครับ restock รัวๆเอ้าบอกช้าไปเปล่า restock รัวๆนี่ไงไม่ทันแล้ว <laughs> น้องบอกช้าไปอ่ะโตอีก2ต้นไม่ติด buff อะไรทุกคนงัดขึ้นมาครับเฮ้ยอะไรอ่ะเอาเดี๋ยวอ๋อ cutscene มาอีกแล้วข้ามเลยได้ไหม กด skip ได้ไหมครับผมจะรดน้ำอ่ะหรือจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่เอ๊ะก็เหมือนเดิมนี่แอปเปิลคอมโบกับสตรอเบอรี่มาครับ และเดี๋ยวให้เจ้าสตรอเบอรี่เข้าไปก่อนนี่ไงเหมือนเนื้อเรื่องเดิมเลยนะ หรือมีเพิ่มเติมมาติดระเบิดไปป๊าบตุ้มเดี๋ยวผู้คุมออกมาไปเจอผู้คุมเฮ้ยแต่ว่าพืชอีเวนต์เขาออกไปแล้วนะครับเนี่ยพืชต้นเนี่ย เอาออกไปแล้ว เขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เรานี่หันหน้ามาปั๊บสะดุด <laughs> ชอบหน้าตกใจแอปเปิลคอมโบอ่ะนี่ไงเจอผู้คุมไล่นะครับผมมาช่วยเพื่อนอันนี้เข้ามาช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อนแหกคุกนะครับผมแล้วก็จะมีด้านบนเป็นตรงๆอยู่ครับเฮลิคอปเตอร์นะครับผมเมื่อสักครู่เนี่ยตำรวจบังอยู่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเป็นเหมือนพืชกินคนนะครับผมไม่รู้ไปอยู่บนหลังคาได้ไงครับนี่ พอขับเรือมาปั๊บตรงก็จะมาปุ๊บนะครับผมขับฮอมามีเนื้อเรื่องต่อไหม หรือไม่มีถ้าไม่มีก็จะโผล่มาแค่ตรงๆนะครับผมโอเคผมรดน้ำเลย ได้เวลารดน้ำครับด่วนๆเฮ้ย4แล้วน้ำยาเราจะไปแล้วครับ2 1เรียบร้อยครับผมน้ำยาไปแล้วนะครับผมเอาไง Water Bucket ต้องลดไหมครับผม W มาแล้วอะ1,600,000แล้วก็ตรงเท่าไหร่เนี่ย800,000ถ้าผมสู้แบบหนึ่งโอ้โหมากัน1 2 3 4มากันเป็นหมู่คณะแบบนี้น้ำยาเรามาฟอสไป เอาดิ ได้อยู่ได้อยู่ใช้ฟอสสู้เอานะครับผมสู้ด้วยมือครับไม่ต้องมีพืชก็ชนะได้นะครับผมเฮ้ย6 7ไปแล้ว6 7มันจะหลุดเข้าฐานแล้วเฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งทำไมไม่มาทางเดียวกันจะได้สู้แบบทีเดียวนะครับผมเปลืองมากเลยนะ <laughs> อย่างเปลืองอ่ะผมปล่อยหลุดเลยได้ไหมอ่ะ ผมปล่อยหลุดเลยดีกว่านะครับผมโอเคได้มา1ตัว2ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ ไม่รู้ว่าได้แล้วคุ้มหรือเปล่านะครับจัดการได้หมดครับแอปเปิลไปเลยครับผมพี่ผมขี้เกียจสู้แล้วนะครับผมตรงขับฮอ 20,000 W 30,000 นี่ไงผมว่าแล้วผมไม่น่าสู้เลยโอ้โหนี่ตัวรวมเรา 420,000โอ้ my god ทำไมเงินมันเยอะขนาดเนี้ยทั้งที่เราใช้รถติด frozen เงินเยอะแต่ว่า upside down เงินน้อยแค่ 70,000 ถ้าจำไม่ผิดนะได้เข้าทีมแล้วครับแบบนี้5นาทีสุดท้ายครับผู้พัฒนาจะไปแล้วนะ ผมลดน้ำเลยนะถ้างั้นทุกคนต้นไหนดี เอาเป็น13ก็แล้วกันอะกับมะม่วงนะครับผมใส่ไปโอ้โห มะม่วงโตเร็วมากนะครับผมโอเคอีก40วินะครับผมแล้วก็มะม่วงตรงนี้ มะม่วงตรงนี้โตมาจงเติบโตเติบโตติด ruby ด้วยสวยสวยไปโตให้หมดเลยโตให้หมดติดยักษ์ใหญ่ด้วยเอาว่ะเอาว่ะโอ้โหใหญ่เบิ่มเลย2ต้นแต่ว่าไม่ติดการกลายพันธุ์เสียดายมาก ไม่ติดการกลายพันธุ์เลยใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดฟอกกี้ต้นหนึ่งองุ่นติดฟอกกี้โอ้ยติดไฟด้วยพืชอีเวนต์เราเจ๋งมากโตเกือบหมดแล้วนะครับผมโอ้ยเดี๋ยว โอ้โหโคตรแครอท <laughs> โคตรแครอทโอ้ยขอบคุณผู้พัฒนาครับผมน้องร้องโอ้เลย <laughs> เก็บก่อนเก็บก่อนโอเคเก็บแล้วก็ปลูกต่อครับผม5นาทีสุดท้ายเพราะว่าน้ำยามยังเหลืออยู่นะ เราปลูกเลยทุกคนเร็ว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 กระเป๋าเต็มครับ <laughs> เอาขึ้นได้แค่นี้เป๋าเต็ม watermelon เอาเป็นต้นไหนดีอะผมเหลือต้นอีเวนต์อีก15ต้นงั้นเอาต้นอีเวนต์ไป วางไปนะครับผม max แล้วนะครับผมได้แค่นี้ครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโชคชะตาเพราะว่ามันเอาขึ้นมาไม่ได้แล้วเป่าเราเต็มทุกคนเว้นแต่ว่าเราจะ trade ให้เพื่อนนะ ผมให้น้องดีกว่าเอาไปเอาไปเร็ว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 เข้าเร็วเข้ากดรับไปกดรับไปแครอทโตอีก1ต้นแล้วอันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ไม่ใช่ไททานิกนะครับผมเป็นฮิวอยู่ทีนี้ก็งัดพวกมันขึ้นมา1ต้น2ต้นอ้าวติด frozen ด้วยสวยเลยเดี๋ยวไปรวมกับไฟนะครับผมเป๋าเราเต็มแล้วอ่ะมันมีวิธีเคลียร์กระเป๋าอีกนะครับผมคือเราจะต้องจัดการในส่วนของ brainrot นะครับเดี๋ยวผมลองขาย brainrot อีกสิก่อนที่ผู้พัฒนาจะไปขาย brainrot ไปแล้วก็ปลูกได้อีกนะครับผมปลูกไป1 2อุ้ยติด diamond ถ้าติด frozen จะสวยกว่านี้ครับแต่ว่า diamond ก็ได้นะครับอ้าวเห็ดติดฟอกกี้อีกนะครับผมขาย brainrot แล้วทำไมผมปลูกไม่ได้ หรือว่าเราจะต้องขายในส่วนของพืชครับ เพราะว่า brainrot ก็คือ max แล้วนะครับผมเท่านี้ ใช่ปะ ปลูกพืชอีกไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยต้นหนึ่งครับไม่ได้ครับจะต้องจัดการพืชนะครับผมโอเคผู้พัฒนาไปแล้วทุกคน bye bye ครับผมขอบคุณมากครับดีเจใจผมได้มาหลายต้นอยู่ครับอัปเดตนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ ผมว่าคุ้มเลยอะแบบที่เพื่อนๆเห็นโอ้มาแล้ว <laughs> ติดโกด้วยโอ้โห ทำไมดวงดีจังวะคลิปนี้โอเคครับผมสำหรับอัปเดตนี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ